สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามหน่วยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบหก นะคะ เดือน เอ่อสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้มาแบ่งปันนะคะ สูตรชุดสรุปนะคะ พี่ๆให้ทุกท่านได้รับชมกัน วันนี้นะคะลงแค่สูตรเดียวนะคะ วันนี้ก็ขออภัยที่ไม่ได้ลงสูตรหนึ่งเม็ดเดียวให้นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะคะ รัฐบาลไทยมาเต็มๆเลยนะคะ หกสาม เนาะท่านใดที่มารับชมนะคะ น้องแอดยินดีด้วยนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ ก็ฝากคำเตือนแนวทางนะคะ ตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ปะปนกันไปนะคะพี่ๆเนาะ ของเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่มาติดตามเนาะน้องแอดยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ศูนย์นะคะ เมื่อวานนี้ศูนย์ไม่มานะคะ ตัววิ่งรูดน้องแอดเน้นไปที่หนึ่งเมื่อวานนี้ก็ตัวเด่นมาคู่กันนะคะพี่ๆเข้าไปที่หนึ่ง เจ็ดนะคะ แล้วก็รอบนี้ก็มาหนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนะคะพี่ๆเข้าไปในตัวเน้นด้วยนะคะ ท่านใดที่นำไปเสี่ยงโชคนะคะ ยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะพี่ๆเนาะสำหรับฮานอยเมื่อวานนะคะพี่ๆนี่ของเมื่อวานนะคะ ท่านใดที่ได้ตัวเจาะตัวเน้นหนึ่ง เจ็ดนะคะ เดี๋ยวมาชมของวันนี้ต่อนะคะ ก่อนไปรับชมท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ากลุ่มแนวทางเนาะก็สามารถเพิ่มมาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ นะคะพี่ๆนะ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่ม โอ เอ็น เก้า เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะ สามารถเพิ่มเพื่อนมาได้นะคะ แล้วก็ทักบอกเนาะว่าขอเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวน้องแอดดึงเข้านะคะ เดี๋ยวมาชมวันนี้เลยนะคะ วันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะคะ วันนี้นะคะเด่นที่หนึ่ง หก หนึ่ง หก ห้า นะคะพี่วิ่งรูดที่หนึ่งนะคะ วันนี้ท่านใดชอบตามนี้ได้เลยเนาะสำหรับชุดสรุปนะคะ เน้นไปที่หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า หก ห้า นะคะ แล้วก็หก สองนะคะพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ตัวกันนะคะ วันนี้กันไปที่หนึ่ง แปดแล้วก็หนึ่ง สี่นะคะพี่ๆก็ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะก็แล้วกันนะคะท่านใดชอบเนาะขอให้โชคดีปังๆเฮงๆนะคะ อย่าลืมนะคะท่านใดสนใจอยากจะเข้ากลุ่มก็แอดมาได้นะคะ โอ เอ็น เก้า เจ็ด เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง นะคะ เป็นกลุ่มแนวทางฟรีนะคะสำหรับวันนี้ขอให้รวยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านที่มาติดตามโชคดีนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ